What เฮ้ยผมยิงโดนแล้วนะแต่มันไม่ทะลุ โทษวิกหลักฟิสิกส์เลย โทษเลย โดนไหม เอ้ยอี
ตีของ
พี่ช่วยตีละตัวหน ยิง มาล่ะที่สูงได้เปรียบดีกว่าอยู่ที่ต่ำ อี เอ้ยเย้ โคตรดีใจมันเพิ่งตีโดน ไอ้มังกรชั่วร้าย มันยิงเป็นคือผมทุกคนคือมันยิงได้ปะเนี่ยธนูเนี่ยผมไม่รู้จริงๆว่าต้องยิงยังไงอ่ะคือธนูมันยิงได้มังกรมันเจ็บไหมนะ ไปช่วยรอได้หน่อยนะ โอ้ยผมไม่เคยสู้มังกรเลยด้วยซ้ำนะไม่รู้ว่ามันธนูมันฆ่ามังกรได้หรือเปล่า หรือว่ามันเป็นธนูพิเศษอะต้องฆ่ามังกรได้ เฮ้ย เฮ้ยยิงได้เหรอเฮ้ยโอ้โห ก็ต้องเล็งดีๆใช่ไหมโอ้โหฝีมือผมกากมาก โอ้ ดีนะเราไปเกาะเน้นๆ โอ้ โหเป็นเสาสีแสง นี่ นี่เนี่ย นี่เนี่ย นี่โอ้ย ปวดหัว ยิงยังไงไม่โดนอย่างนั้นมันอ่ะ งาง รู้ไหม ไม่โดน โอ้ยสูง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 โอ้ยสูงกว่านี้หน่อย ตายไปนะลุงนั่นนะ ตกไปตายแน่นอนนายนะ เอ้ย ขนาดผมต่อสูงขนาดนี้เลยนี่ยังยิงกาขนาดนี้อย่าพูดเลยว่าผมจะยิงโดนแน่ขนาดนั้นอ่ะโอ้ เออ เอ้ยไป โอ้ย เอ้ยเจ็บศีรษะสาดสีด แหมมังกร มีไม่นานแล้วอ่ะ โอ้ย โอ้ยก่อนไฟก็ตีผมเลย เอาโทเทมก่อนใช้โทเทมก่อน มา เร็วเดี๋ยว โอ้โหนี่ก็หายไปไกลสิผม อ่ะ อ๋อกลับไปแล้ว อีอ่ะอย่า จะตายแล้วอุ้ยตีไม่โดน กูจะตายไปหนึ่ง อุ้ย ตีอะไรตีผมอ่ะ เฮ้ย ไอ้นี่ ไอ้นี่ ไอ้มังกร <laughs> โอ้ย ช่วยต่อมัน เฮ้ย อะไรวะน่ะ อุ้ย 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 เฮ้ย ตีไม่โดนด้วย เอาละ อยู่ไหนอ่ะ เอา ตีกันเอง อ่ะ ตีกันเอง อ่ะ เอา ควักหัวเลย ปักหัวเลย เอ้ย ไอ้มังกร เอ้ย ยิงกันเองแล้วล่าสุด เฮ้ย จะปล่อยควันเขียวๆ นั่นสิ ไม่ได้ควันเขียวๆ ควันมะม่วง โอ้ย โอ้ย เฮ้ย ตีไกลยังเหลือวะเนี่ย เฮ้ย เตยมันตีผมวะเนี่ย เฮ้ย ผู้ช่วยก็ปิดฉากเลย อยาก เฮ้ย อยากปิดฉากอ่ะ โอ้ จะฆ่าเขาอะไรเมื่อกี้ ใครจะฆ่าผม ผมจะใช้ดาบทองอ่ะ โอ้ย เออ แต่ว่าอะไรครับคุณ เราไม่ต้องฆ่าด้วยดาบทองด้วยซ้ำ โอ้โห ประตูมิติเข้าแทนยังไงอ่ะ โอ้ แสง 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 วิบวับ วิบวับ เดี๋ยวผมกลับลงไปเองไม่ได้ กลับยังไง โอ้ย เจ็บเหรอ โอ้ย เฮ้ย ไปดิ ไอ้ลำแสงนี่ โอเค <gasps> เย้ โอ้โหย ผมเล่นจบ Minecraft เลยวะนะ โอ้ย ช่างสวยงาม Amazing เอาล่ะ ผมขอ